ตัวเองเป็นเกย์ทั้งแท่ง ยังมีหน้ามาขอแกแต่งงาน นี่เดาไม่ผิดเลยนะ ก็คงคิดจะหลอกผลาญเงินแกไปเลี้ยงนายเกิกพล
มิตาอยากเจอคุณค่ะ
คุณมิตามีอะไรหรือเปล่าครับ
มิตามีข้อเสนอให้คุณค่ะ นิกลีน่า
เย้พี่มิตากลับมาแล้ว พี่กาซื้อของเล่นมาให้พวกเราเต็มเลยค่ะ พี่มิตาไปเล่นด้วยไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอพี่มิตาก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่มิตากลับมาเล่นด้วยนะ
พ่อชวนคุณกันเขามาทานข้าวที่บ้านเราเนี่ยพอดีคุณกันเขาไม่ได้ติดธุระอะไร
ครับ พอดีวันนี้ผมว่างมากเลยครับ ก็เลย รบกวนมาฝากท้องบ้านนี้นะครับ
<laughs> รบกวนอะไรกันคะ ทานกันหลายๆคนสนุกดีออก ป่านนี้เด็กคงหิวแล้วไปทานข้าวเถอะค่ะ
กินข้าวกัน
ไปนิกเลยนะมาทานข้าวกันค่ะมา มาหาป้าเลยลูกโอ้เก่งจังเลยค่ะ
ไปนิกไป
เก่งจังเลยมา มามา
คุณมิตาคงไม่ว่าผมนะครับ ที่ผมมาโดยที่ไม่บอก
ไม่ค่ะ มิตาว่าไปทานข้าวกันเลยดีกว่า เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่รอ นิกลีน่าอิ่มกันหรือยังคะ
อิ่มแล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่มิตาให้พี่เจนพาขึ้นไปบนห้องนอนแล้วเดี๋ยวพี่มิตาตามไปพาเข้านอนนะคะ
ค่ะครับ
โอเคค่ะ
ที่หลังพี่กันพาพี่น้องพิมพ์มาด้วยนะคะ
ครับ
เจน
ค่ะ ไปค่ะเด็กๆ ชิ่งไปค่ะ
อ่าคุณพ่อคะ มิตามีอะไรจะบอก
มีอะไรมิตา
มิตาจะแต่งงานกับคุณไตรทศค่ะ
คุณรู้เรื่องได้ยังไง
คุณไม่ต้องสนใจว่าฉันรู้เรื่องส่วนตัวของคุณกับคุณเกิดพลได้ยังไงหรอกค่ะ ฉันไม่ได้สนใจหรือคิดจะเอาเรื่องของคุณไปพูดต่อ มันไม่ใช่เรื่องของฉัน คุณสนแค่สิ่งที่ฉันจะพูดกับคุณต่อไปนี้ก็พอ คุณเคยบอกกับพ่อฉันว่าคุณอยากแต่งงานกับฉัน คุณยังคิดแบบนั้นอยู่หรือเปล่าคะ
คุณคิดจะทำอะไร พูดมาเลยดีกว่า
ฉันจะจ้างให้คุณแต่งงานกับฉัน
ผมขอถามเหตุผลนะ เพราะมันต้องไม่ปกติแน่ เพราะที่ผ่านมาคุณปฏิเสธผมมาตลอด รังเกียจผมอย่างอะไร
คุณไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันทำไปเพื่ออะไร คุณมีหน้าที่แค่ตัดสินใจว่าคุณจะรับ หรือไม่ก็แค่นั้น สัญญาหนึ่งปี หลังจากที่เราหย่ากัน คุณจะได้เงินห้าล้าน พร้อมกับตำแหน่งที่มั่นคงตลอดใน The Emperor ฉันรู้มาว่าคุณอยากได้เงินเอาไปให้คนรักไม่ใช่เหรอคะ
Bugaboo Inter